ຊື່แดะ
แดะ
โดย
อ๋ออยู่ป.ใดละ
ป.5
อยู่ป.5 เพิ่งบ้านเฮาหลายบ่
หลาย
หลาย อ้าว บอกประโยชน์ในการนำใส่เผิงมาดู
เอาไปกินเอาไปเฮ็ดเทีย
เอาไปกินก็ได้เฮ็ดเทียนก็ได้
เฮ็ดยา
เฮ็ดยาก็ได้อีก
โดย
อ๋อ แล้วบาดนี้ถ้าเฮาสิรักษาเผิงนี่เฮาต้องเฮ็ดจังไดแหน่
บ่ทำลายป่า
อ๋อบ่ทำลายป่า
โดย
อ๋อ เอื้อยงามบ่ มีเอื้อยบ่ ฮะ
มี
มีงามบ่
งาม
โอ้ถึงใจตากล้องแน่นะเอื้อยงามนี่ <laughs> เคยเห็นหางเผิงบ่
เคย
หางใหญ่บ่
ใหญ่
เห็นอยู่ไส
อยู่ป่า
อยู่ป่าบ่ตัวติ
บ่ตัว
อ๋อเห็นแท้นี่
แท้
อ๋อเคยกินน้ำผึ้งบ่
เคย
แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> น้ำผึ้งนี่หวานหรือบ่หวาน
หวาน
หวานโอ้ฮู้แท้ฮู้แท้ อันน่ะเทียนนี่เขาเฮ็ดจากหยัง
เฮ็ดจากผึ้ง
เฮ็ดจากผึ้ง โอ้ นี่แหละท่านผู้ชม เป็นนักซิมน้ำผึ้งโตแท้ <laughs> แล้วก็ฮู้จักวิธีในการนำใส่ผึ้งอีกคือว่าเอามาเฮ็ดเทียนก็ได้เพิ่นว่าคือว่าเทียนเฮ็ดจากผึ้งเพิ่นว่า อีกอย่างหนึงถามแน่ มื้อหน้าถ้าเจ้าเห็นผึ้งเจ้าสิเฮ็ดจังได
หนี
นี่ <laughs> แม่นล่ะท่านผู้ชมเห็นผึ้งไปจับเดี๋ยวมันตอดมือแน่ๆเลยเห็นบ่ มื้อหน้าเห็นแล้วเขียวนี้เด้อ บ่เอาไม้ค้อนแกล้งใส่มันได้ การนำใช้ประโยชน์ของผึ้งนี่นำใช้จังไดได้แน่
หลายอย่าง
มีอย่างแน่ยกมาเว้ามาสัก3อย่าง
น้ำผึ้งเอามาเฮ็ดยาก็ได้
หนึ่งเฮ็ดยาน้ำผึ้ง
กินก็ได้
กินก็ได้
เฮ็ดเทียนก็ได้นะ
เฮ็ดเทียนก็ได้เฮ็ดผึ้งเฮ็ดเทียนก็ได้เนาะการนำใช้ผึ้งเนาะ
โดย
อยู่ป.4 ตอนนี้ต้องกอใหญ่แล้วบ่ ฮะ
ใหญ่
ใหญ่ <laughs> ตอนนั้นเฮียมันซ้ำนี่อ่ะ ตอนนี้มันพี่หรอบ่ใหญ่บ่
ซ้ำนี่
ยังซ้ำเก่าอยู่ที่ซั่นน่ะ อ๋อ เห็นเคยเห็นอยู่เพิ่น
เคย
เห็นอยู่ไส ห้างละห้างอยู่ไสห้างมัน
ป่า
อยู่ป่าห้างใหญ่บ่
ป่า
ห้างน้อยห้างใหญ่ เฮ็ดโดนละติ เฮ็ดโดนละติเฮิงละอ๋อ เพิ่ง เอามาใส่ประโยชน์จังได๋แหน่
เฮ็ดยาเฮ็ดเทียน
เฮ็ดยาเฮ็ดเทียน เฮ็ดจังไดเพิ่งบ้านเฮาจังสิหลายขึ้น เฮ็ดจังได
บ่ขามันละลาย
บ่ขามันหลายๆอ๋อมันหลายๆคันบ่ขามันก็สิหลายเนาะ จักปีละ
13 ปี
13 ปีอ๋อ เคยเห็นฮังผึ้งบ่
เคย
ฮังใหญ่บ่
ใหญ่
ใหญ่ส่ำใด
ส่ำนี้
เห็นฮังมันแล้วเฮ็ดจังได๋จังได๋ผึ้งมากินฮังบักใหญ่ๆนี่นะคือเจ้าเห็นนี่แหละ
จูดเอา
เนาะ <laughs> จูดเอา เฮ็ดจังได๋บาดนี้นอกจากจะจูดแล้วเฮ็ดจังได๋บาดนี้ ผึ้งเฮายังนี่มันยังสิอยู่กับบ้านเฮาตลอดไป
บ่เอาอีก
บ่เบ็ดอีกแล้ว
บ่เอามันอีกโดย
สัญญาเด้
โดย
แล้วก็ไปบอกหมู่นะหมู่คู่เฮาเบิดซุคนนี่แหละว่า ต่อไปบ่พากันไป เอาไปจูดเพิงบ่พากันเอามากระทุนไปยิงเพิงเด้อ
โดย
สี่คนใครเคยเห็นเพิงยกมือขึ้น โอ้โห เคยเห็นเบิดทุกคนใครเคยกินเพิงแน่ยกมือขึ้น กินเบิดทุกคนอีกโอ้ย เพิงเอามาเฮ็ดหยังได้แน่ เฮ็ดหยังได้แน่
เฮ็ดเทียน
เฮ็ดเทียนก็ได้
กิน
กินก็แซ่บโอ้นี่กินอย่างเดียวเลย ซื้อหยัง
ชื่อนางกิน
ฮะ
ชื่อนางกิน
นางกิน
นางกินดา
อ๋อนางจินดาเจ้าเด้
นางหนู
ฮะ
นางหนู
นางหนู โอ้ อันนี้อยู่ป.ใดเรียนหนังสือ ท่านได้เข้าโรงเรียนบ่ โอ้นี่ดิเข้ายังป.3 แล้ว อันนี้นี่ท่านได้เข้าโรงเรียนก็ถึงป.3 นี่นะ เคยเห็นเผิงบ่
เห็น
เห็นอยู่ไส
อยู่สวน
เห็นอยู่สวนแล้วเจ้าเคยเห็นบ่
เคย
เห็นอยู่ไส
อยู่สวน
อยู่สวนคือกัน สวนไกลกันบ่สองคนนี่ ฮะ
ไกลกัน
ไกลกัน ถามหน่อยนึง น้ำผึ้งแซ่บบ่
แซ่บ
น้ำผึ้งแซ่บ <laughs> ที่ถามบ่นี่ เพิ่งเคยตอดบ่
เคย
โอ้ย เบิ่งเป็นจังไดเดี๋ยวนี้นะบ้านนี่เด็กน้อยเพิ่งตอดเพิ่นทุกคนนี่ <laughs> อ้าวเฮ็ดได้บัดนี้ปึ้มมีอันเดียวบัดนี้ ไม่ทันมีสอง อ่ะ เจ้าอ่ะ บัดนี้ ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่อยากฟังเพลง ถ้าฮ้องเพลงให้ฟังให้ปึ้มนี่อ่ะ
โรงเรียนโรงเรียนเป็นบทเรียนของ
บ่ได้ยินบ่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันค่อยโพดฮ้องดังฮ้องดัง
โรงเรียนโรงเรียนเป็นบทเรียนของเฮาทุกคน เฮาฮักโรงเรียนละล้นเฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
โอ้ตบมือตบมือ เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย